ห้ามปล่อยมือห้ามปล่อยมือ ห้ามปล่อยมือ ห้ามปล่อยมือ ห้ามปล่อยมือนะครับ ห้ามปล่อยมือนะครับห้ามปล่อยมือ เริ่มใหม่ครับปล่อยมือเริ่มใหม่
ห้ามปล่อยมือ
ห้ามปล่อยมือครับปล่อยมือเริ่มใหม่ เอาไปครับไป ไปครับไป ไปครับไป เอาไปครับได้ โอ้เก่งเก่งกลุ่มนี้เก่งเอาไปลูกไป เอาไปลูกไปโอ้เก่งเว้ยเก่งเก่งเอาไปลูก ห้ามปล่อยมือห้ามปล่อยมือ เอามาแล้วครับมาแล้ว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 กลับไหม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  กลับครับกลับกลับลูกกลับเอากลับไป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  กลับไปเอาไปแล้วครับกลับแล้วแล้วกลับลูกมาแล้วมาแล้วเอาเอาเอามาแล้วมูลูกมามาเลยแม่เอากลับลูกกลับกลับลูกกลับกลับมาเลยแม่เอากลับกลับเอากลับมามาพอมาดูเอากลับเอาเอากลับกลับ กลับเข้ามา เอากลับมาลูกกลับมากลับเอาไฟมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วเอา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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาครับมามาแล้วมาแล้วมาแล้ว ความเร็วเลย มาแล้วครับเอาเอาไล่มาแล้วไล่มาแล้วไล่มามาเอามามาแล้วเอากลับมามาลูกมาเอาไล่มาไล่มาลูกไล่มา ไล่มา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  เอาเอามาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาสิงมาสิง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 สู้เขาลูกสิงสู้ไอ้สิงสิงสิงอ่ะสิง อ้าวชนะแล้วเอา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 